ตั้งแต่กว่า 20 ปีมาแล้ว ชาวบ้านในเขตตาลอยทุกคนต่างรู้จักวัดพุทธอัน ซึ่งเป็นวัดเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขียว และเนินชาเขียวขจีผู้ครองวัดคือหลวงพ่อทองธรรม พระภิกษุที่ถูกมองว่าเป็นผู้ได้บรรลุธรรมใจดีและเก่งกาจเรื่องคาถาไล่ผีตั้งแต่ปี 2547 หลวงพ่อได้มาครองวัดพุทธอัน ซึ่งตอนนั้นเป็นเพียงกุฏิเล็กๆทำจากไม้ไผ่หลังคา มุงจากผุพังชาวบ้านเล่าว่าเพียงไม่กี่ปีด้วยความศรัทธาและปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อวัดก็กลายเป็นวัดที่โออาชาวบ้านจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาถวายภัตตาหารขอให้หา หลวงพ่อช่วยแก้กรรมไล่ผีขอคู่ขอโชคลาภหลวงพ่อทองธรรมมีน้ำเสียงอ่อนโยนดวงตาเหม่อลอยราวกับกำลังนั่งสมาธิแต่สิ่งที่ทำให้คนศรัทธาคือคำพูดของท่านมักจะเป็นจริง โดยเฉพาะผู้ที่ได้รับเครื่องรางของขลังจากท่าน หลังจากนั้นธุรกิจก็ราบรื่นทำมาค้าขายรุ่งเรือง จึงไม่แปลกที่ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นผู้มีหลักฐานการบวชจริงเข้าใจเรื่องโลกและนรก และพวกเขายินดีถวายเงินหลายล้าน เพื่อให้หลวงพ่อมาประทานพรแต่มีน้อยคนที่รู้ว่า หลังรอยยิ้มใจดีและท่าทางเมตตานั้นซ่อนความมืดมิดที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งต้องรอถึงปี 2566 จึงถูกเปิดเผยเรื่องราวเริ่มต้นจากเหตุการณ์หายตัวไปอย่างลึกลับของเด็กสาวชื่องอกลางอายุ 26 ปีผู้ที่มักขึ้นวัด ช่วยกวาดล้างทำอาหาร และเรียนสวดมนต์กับหลวงพ่อทองธรรมวันที่ลางหายตัวหลวงพ่อบอกว่าเธอไปบวชที่อื่นแต่แปลกที่ครอบครัวเธอไม่ได้รับข่าวโทรศัพท์ถูกตัด Facebook ถูกลบ และเอกสารส่วนตัวยังคงอยู่ในห้องนอนที่วัดชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายลอยที่เคย มาถวายภัตตาหารเล่าว่า ก่อนวันลางหายตัวผมเห็นมันร้องไห้มันบอกกลัวหลวงพ่อแต่ไม่บอกกลัวอะไร ผมถามมันก็พูดแค่ว่าหลวงพ่อไม่ใช่คนอย่างที่ทุกคนคิดหรอกครับ แล้ว วันรุ่งขึ้นมันก็หายไปข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดบางคนบอกลางถูกสิงบางคนบอกเธอถูกจับไปเป็นเครื่องบูชาเทพแต่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านยืนยันว่าลางถูกฆ่า หลังเหตุการณ์หายตัวไปของงอกลางวัดพุทธอันเงียบเหงาลงมากพุทธศาสนิกชนบางคนกลัวไม่กล้าขึ้นวัดมาถวายภัตตาหารแต่ส่วนใหญ่ ยังเชื่อว่าหลวงพ่อทองธรรมถูกกล่าวหาลางแค่ไปบวชที่อื่นตามบุญ วาสนามีเพียงเล่ผู้เป็นพุทธศาสนิกชนสาวที่รู้สึกไม่สบายใจเธอเป็นเพื่อนสนิทของงอกลางเคยค้างคืนที่วัดหลายครั้งเพื่อสวดมนต์ก่อนวันลางหายตัวเธอ ยังได้รับข้อความสุดท้ายจากเพื่อนเล่ นาเอ๋ยกูค้นพบเรื่องน่ากลัวมากถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นกูอย่าเชื่อหลวงพ่ออีกข้อความนั้น ทำให้เล่ขนลุกแต่เมื่อกลับไปถามที่วัดหลวงพ่อเพียงยิ้มแล้วบอกลางมันบรรลุธรรมแล้ว ไม่ต้องการโทรศัพท์ไม่ต้องการโลกนี้แล้ว ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่เล่ขึ้นวัดเธอสังเกตเห็นห้องเล็กด้านหลังรูปปั้นพระพุทธรูปยิ้มแย้มปิดสนิทแม้ก่อนหน้านี้ลางเคยบอกว่าห้องนั้นแค่เก็บของเก่าคืนนั้นเมื่อ ทุกคนกลับหมดเล่ตัดสินใจค้างที่วัดโดยอ้างว่าสวดมนต์อุทิศส่วนกุศล ให้แม่ประมาณเกือบ 23 นาฬิกาเสียงระฆังวัดดังก้องท่ามกลางหมอก เล่ได้ยินสา นิยงพึมพำราวกับคนสวดมนต์คนเดียวปะปนกับกลิ่นควันธูปแปลกๆไม่เหมือนธูปกำยานปกติแต่มีกลิ่นฉุนของใบไม้ที่ถูกเผาเธอค่อยๆเดินตามทางเดินหัวใจเต้นแรงจากช่องประตูห้องด้านหลังรูปปั้นพระมีแสงสีแดงส่องออกมาเลือนรางเล่แหงหน้าตามองเข้าไปและตกใจแทบร้องออกมาข้างในหลวงพ่อทองธรรมนั่งอยู่กลางวงกลมที่ทำจากผงขาวรอบๆปักเทียนดำ7เล่มตรงหน้าท่านคือรูปปั้นไม้ขนาดเล็กคล้ายงอกลางบนรูปปั้นปักเข็มยาวหลายเล่มและท่านกำลังพึมพำสวดคาถาด้วยภาษาแปลกประหลาดขณะนั้น ท่านหยิบเครื่องรางสีเหลืองจุดไฟเผาแล้วหยดน้ำสีดำลงบนรัก ปูปั้นกลิ่นไม่คลุ้งไปทั่วห้องเล่ตัวสั่นถอยหลังแต่เผลอทำกำไลข้อมือตกพื้นแกร้งเสียงดังเล็กน้อยทำให้หลวงพ่อสะดุ้งหันมาในแสงสีแดงดวงตาท่านที่มองเล่ไม่ใช่ดวงตาของพระภิกษุแต่เป็นดวงตาของผู้โหดเหี้ยมเย็นชาราวกับสัตว์ป่าที่พบอยู่กำลังแอบมองใครอยู่นั่น เสียงท่านดังก้องเย็นเยือกเล่กลัวจนตัวแข็งเธอวิ่งหนีออกจากวัดขณะที่ด้านหลังหลวงพ่อทองคำตะโกนเล่ลูกอยู่เธอคืนนี้พ่อทำพิธีแก้กรรมให้ลูกเสียงท่านดังก้องในความมืดราวกับคำสั่งของผีหลังคืนอันน่าสะพรึงกลัวนั้นเล่ตัวร้อนสูงติดต่อกัน3 วันปากพูดชื่องอกลางในสติเลื่อนลอยครอบครัวคิดว่าเธอถูกผีสิงเชิญหมอผีมาทำพิธีแต่เมื่อชาวบ้านเสนอให้เรียกหลวงพ่อทองคำมาเล่ตกใจร้องตะโกนอย่าเรียกท่านอย่าให้ท่านมาหาใกล้ลูกคำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุกตั้งแต่นั้นเล่เริ่มเล่าให้ครอบครัวฟังสิ่งที่เธอเห็นในห้องลับที่วัดผุนอันตอนแรกไม่มีใครเชื่อเพราะในสายตาชาวบ้านหลวงพ่อทองคำคือผู้บวชจริงที่เคยช่วยคนให้รอดพ้นภัยแต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นพุทธศาสนิกชน3 คนที่เคยค้างคืนที่วัดต่างนอนไม่หลับตกใจผอมแห้งราวกับถูกดูดพลังบางคนทัก ถึงขั้นเห็นภาพหลอนผู้หญิงผมยาวยืนอยู่กลางลานวัดตอนดึกข่าวลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเช้าวันหนึ่งชาวบ้านลากกันขึ้นวัดถามหลวงพ่อแต่ท่านเพียงยิ้มใจดีเมื่อใจไม่สงบสิ่งที่เห็นก็จะ ปรากฏอย่ากลัวพ่อจะสวดมนต์แก้ให้เธอตัดสินใจกลับไปที่วัดอีกครั้งพกกล้องเล็กซ่อนในเสื้อคลุมเพื่อบันทึกหลักฐานสิ่งที่เคยเห็นเธอเลือกวันพระจันทร์เต็มดวงที่วัดมีคนมากที่สุดเพื่อไม่ให้ถูกสงสัยตอนเย็นเมื่อทุกคนกลับหมดเธอแกล้งทำความสะอาดแท่นบูชาแล้วล่อไปด้านหลังรูปปั้นพระประตูห้องลับถูกล็อกด้วยกุญแจใหม่ แต่เล่สังเกตเห็นรอยขูดบนพื้นราวกับประตูถูกเปิดหลายครั้งเมื่อเร็วๆนี้เธอแนบหูฟังไม่มีเสียงใดๆเล่หยิบกิ๊บติดผมสั่นเทาสอดเข้าไปในรูกุญแจหลังจากไม่กี่นาทีเสียงแกรกดังขึ้น ประตูแง้มออกเล็กน้อยกลิ่นคาวคลุ้งเข้ามาข้างในแทนที่จะเป็นของบูชาธรรมดาเธอเห็นแท่นบูชาเล็กๆวางรูปปั้นพระคว่ำหน้ารอบๆโรยเถ้าเครื่องรางที่เผาไหม้บนผนังแขวนเครื่องรางหลายสิบแผ่นติดเลือดแห้งและกลางห้องเป็นหลุมดินที่เพิ่งขุดคลุมด้วยผ้าสีแดงหลายชั้นเล่ตัวสั่นเข้าไปใกล้ดึงผ้าขึ้นเบาๆและแทบสลบเมื่อเห็นมือคนที่แห้งดำโผล่ออกจากดินชื้นเธอถอยหลังเตะกล่องไม้ที่หล่นจากใต้แท่นบูชาในกล่องมีผมมือเล็บรูปถ่ายของผู้หญิงหลายคนรวมถึงรูปงอกลางไม่ทันคิดเธอวิ่งหนีออกจากวัดโยนกล้องใส่กระเป๋าแล้วตรงไปทอ นี่สถานีตำรวจชุมชนตอนแรกทุกคนคิดว่าเธอเพ้อเจ้อ แต่เมื่อเปิดวิดีโอที่บันทึกไว้ภาพมือแห้งในดินชื้นปรากฏชัดเจนหลังจากวัดพุทธอันถูกปิด ผนึกเหตุการณ์แพร่กระจายไปทั่วเขตตาลอยทำให้ชาวบ้านตื่นตระหนกอย่างมากทุกคนสงสัยว่าทำไมคนอย่างหลวงพ่อทองธรรมที่ถูกมองว่าเป็นผู้บวชได้บรรลุธรรมถึงก่ออาชญากรรมน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เมื่อถูกสอบสวนหลวงพ่อยังคงสงบดวงตาปิดราวกับกำลังนั่งสมาธิท่านพูดซ้ำเพียงประโยคเดียวข้าไม่ได้ทำชั่วข้าเพียงปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์บนเขาติยนฟง คำพูดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัย อาจารย์บนเขาคือใครและเขาติยนฟงที่อยู่ห่างจากวัดกว่า 40 กิโลเมตรทางทิศตะวันตกมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไร 3 วันต่อมาตามคำให้การคลุมเครือของหลวงพ่อตำรวจจังหวัดร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่น จัดทีมสำรวจขึ้นยอดเขาติยนฟงสถานที่เคยมีกุฏิร้างตั้งแต่ทศวรรษ 80 ชาวบ้านยังเรียกที่นั่นว่ากุฏิขาวเพราะหมอกขาวปกคลุมตลอดปีและมีข่าวลือว่าใครขึ้นไปหลังพระอาทิตย์ตกจะไม่กลับมาอย่างสมบูรณ์คณะต้องเดินเท้ากว่า2 ชั่วโมงผ่านป่าเมื่อถึงที่หมายทุกคนขนลุกกลางป่ามืดกุฏิเหลือเพียงกำแพงร้าวหลังคามุงจากผุพังแตก ตั้งมีร่องรอยของกระถางธูปของบูชาและเถ้าเครื่องรางที่เพิ่งเผาบนกำแพงกุฏิพบสัญลักษณ์แปลกประหลาดวาดด้วยเลือดไก่และเขม่าวดินนักพิธีกรรมยืนยันว่าเป็นคาถาของสำนักเทียนลิงแก้คาถาต้องห้ามที่ถูกห้ามเด็ดขาดมานานหลายทศวรรษด้านหลังกุฏิมีสุสานดินเล็กๆไม่มีป้ายไม่มีชื่อคลุมด้วยผ้าสีเหลืองเมื่อขุดเจ้าหน้าที่พบในสุสานไม่มีศพคนแต่มีกล่องไม้แกะสลักคำว่าอาจารย์หยกก้นข้างในมีแผ่นหนังคนแห้งม้วนรวมกับเครื่องรางเก่า เจ้าหน้าที่สืบสวนหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ถ้าที่นี่คืออาจารย์ของทองธรรมสิ่งที่ท่านเรียนไม่ไอ ชาพุทธศาสนาแต่เป็นคาถาชั่วร้ายฝึกวิญญาณผลตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเครื่องรางที่พบในวัดพุทธอันและกุฏิบนเขาติยนฟงมีโครงสร้างเหมือนกันพิสูจน์ว่าสองสถานที่มีความเชื่อมโยงโดยตรงเมื่อได้รับแจ้งการค้นพบกุฏิขาวหลวงพ่อทองธรรมหัวเราะอย่างน่าสะพรึงกลัวในห้องขังท่านพูดพวกเจอที่นั่นแล้วหรือแต่ศิษย์ข้ายังอยู่ที่นั่นไม่ตายไม่เคยตายอาจารย์แค่เปลี่ยนร่างเท่านั้น ทันใดนั้น ท่านสลบปากมีฟองขาวทำให้ทีมสืบสวนตกใจเมื่อแพทย์ในคุกมาถึงพบว่าบนอกท่านมีรอยสักจางๆรูปร่างงูพันรอบอักษรสันสกฤตซึ่งต่อมาพิสูจน์ นาว่าเป็นสัญลักษณ์เก่าของสำนักเทียนลิงใกล้จากนั้นตำรวจขยายการสืบสวนค้นหาผู้ที่เคยบวชบนเขาติยนฟงชายชราที่อาศัยใกล้เชิงเขาคืนวันที่ 16 เดือนจันทรคติตรงกับฤดูวูลานปี 2566 ทั้งเขตตาหลอยจมอยู่ในพายุรุนแรงฟ้าผ่าฟาดฟ้าฝนเทลงราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งขณะนั้นที่เรือนจำชั่วคราวอำเภอภูบิ่งหลวงพ่อทองธรรมผู้แซงบวชที่ถูกขังเดี่ยวในห้องแยกกระทันหันคลั่งเพิ่งหัวเราะเพิ่งสวดคาถาด้วยภาษาแปลกกล้องวงจรปิดบันทึกภาพท่านทุบหัวเข้ากำแพงปากตะโกนถึงเวลาแล้วอาจารย์มาพาลูกกลับแล้วเร็วต้องมีเลือดถึงจะเปิดประตู สู่สวรรค์ได้เจ้าหน้าที่เวรแจ้งผู้บังคับบัญชาเมื่อเปิดประตูตรวจสอบอุณหภูมิในห้องลดลงเย็นเฉียบ และบนกำแพงปรากฏอักษรเลือดสดที่เพิ่งเขียนวงกลมบิดเบี้ยวราวกับคาถาทองธรรมนอนอยู่กลางพื้นมือกำสร้อยลูกปัดดำสิ่งที่ตำรวจเคยยึดจากคอท่านขณะเดียวกันที่วัดพุทธอันแม้ถูกปิดผนึกชาวบ้านที่อาศัยใกล้วัดยืนยันได้ยินเสียงฆ้องระฆังและเสียงสวดมนต์ดังก้องกลางดึกฝนตกผู้หญิงสูงวัยในหมู่บ้านชื่อยายสาวเล่าว่าข้าคิดว่ามีคนแอบเข้าแต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างฟ้าแปลบแสงมีเงาคนสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาลนั่งหน้าพระพุทธ รูปดวงตาแดงจัดราวกับไฟเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อทีมสืบสวนกลับมาที่วัดผนึกประตูหลังถูกฉีกขาด เถ้าเครื่องรางกระจายทั่วพื้นกระเบื้องและบนพระพุทธรูปหลักมีรอยแตกยาวจากหน้าผากถึงคางราวกับถูกมีดกรีดร้อยตำรวจเอกลำเล่าว่าบรรยากาศตอนนั้นแปลกมาก เราเปิดประตูห้องด้านหลังพระกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งควันธูปยังลอยขึ้นแม้ฝนตกตลอดคืนใต้พื้นดินที่เคยพบศพตอนนี้มีรอยแตกสีแดงราวกับเลือดกำลังเดือดต่อสถานการณ์นั้นตำรวจเชิญอาจารย์ชาญลือชื่อจากภาคเหนืออาจารย์กุงมิง ผู้เคยช่วยคดีลึกลับหลายคดีเมื่อมาถึงวัดท่านมองผ่านแล้ว ยืนยันคนนี้ฝึกคาถางูพิษคืนวิญญาณชนิดหายากที่ใช้กักวิญญาณไม่ให้สลายรอวันเข้าสิงถ้าคืนนี้เขาทำพิธีสำเร็จก็อาจหลุดร่างคำพูดนั้น ทำให้ทุกคนขนลุกตรวจสอบ ในห้องขังร่างทองธรรมยังอยู่แต่ไม่มีสัญญาณชีพจรหัวใจและอุณหภูมิร่างกายหายไปใบหน้าแข็งทื่อดวงตาเบิกกว้างแต่ปากยกยิ้มเยาะหน้าสะพรึงกลัวแพทย์นิติเวชสรุปการตายแปลกประหลาดไม่ใช่จากการกระทำทางกายภาพไม่มีร่องรอยพิษหรือหัวใจแต่ชานกุงมิงส่ายหัวตายแล้ว แต่ไม่ตายจริงเขาหลุดร่างกลับไปยังที่ที่เขาเรียกว่ากุฏิขาวบนเขาติยนฟงคืนนั้นทีมสืบสวนพร้อม อมชานกุงมิงเดินทางกลับเขาติยนฟงพกเครื่องประกอบพิธีและเถ้าเครื่องรางจากวัดฝนยังตกหนักลมหอนครวญราวกับเสียงร้องไห้หลังคืนที่เห็นภาพแปลก ประหลาดในโบสถ์โต้มิงอยู่ในสภาพครึ่งตื่นครึ่งหลับเธอไม่กล้าเล่าให้ใครฟังกลัวถูกมองว่าเพ้อเจ้อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นยิ่งทำให้เธอเชื่อว่าวัดพุทธวันซ่อนความลับน่าสะพรึงกลัวบ่ายวันหนึ่ง ขณะทำความสะอาดห้องเก็บของด้านหลังรูปปั้นพระพุทธรูปยิ้มแย้มตัวมิงพบกล่องไม้เก่าปกคลุมฝุ่นเธอสงสัยเปิดออกข้างในมีจดหมายหลายสิบฉบับเหลืองกรอบทุกฉบับไม่ระบุผู้รับมีเพียงชื่อผู้ส่ง GT ที่ควานจริงสิ่งแปลกคือลายมือในจดหมายไม่เหมือนลายมือของพระปัจจุบันที่ควานจริงผู้ครองวัดบรรทัดในจักร จดหมายเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและคำร้องขอถ้าผู้ใดพบขอให้รู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่กำลังใช้ชื่อที่ควานจริงอยู่นอกนั้นเขาใช้คาถางูเปลี่ยนร่างข้ากับวิญญาณข้าไว้ในรูปปั้นพระตัวมิงขนลุกรีบพับจดหมายหัวใจเต้นระรัวเธอเปิดจดหมายอีกไม่กี่ฉบับเนื้อหาคล้ายกันเล่าเรื่องคนถูกคนอื่นใช้คาถาชั่วร้ายยึดร่างกลายเป็นคนปลอมเมื่ออ่านถึงจดหมายฉบับที่7เธอได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงไม้ดังของพระเธอกลัวมากรีบซ่อนกองจดหมายในอกแล้วหันไปแกล้งเช็ดแท่นบูชาพระวานติงเดินเข้ามาดวงตาท่านสงบแต่ตัวมิงรู้สึกถึงลมเย็นที่แผ่ หน้าออกจากร่างลูกกำลังทำอะไรที่นี่เวลานี้ เสียงท่านเบาแต่ทำให้ขนลุกดาลูกแค่เช็ดเท่านั้นข้าเธอตอบสั่นพระยิ้มรอยยิ้มใจดีเช่นเคยแต่ดวงตาดำลึกเปล่งแสงจางลูกต้องรักษาใจให้บริสุทธิ์อย่าสนใจสิ่งที่ไม่ใช่ของลูกเมื่อท่านจากไปเหงื่อโต้มิงไหลอาบเช้าตรู่ยังไม่สว่างหมอกหนาปกคลุมรอบวัดพุทธวันเสียงระฆังเช้าดังไกลลอยเข้าหูให้ความรู้สึกเย็นเยียบตัวมิงสวมเสื้อคลุมสีน้ำตาลเดินออกจากห้องเงียบๆขณะที่พุทธศาสนิกชนอื่น ยังหลับอยู่เธอเดินตามทางเล็กไปด้านหลังวัดที่น้อยคนจะไปเพราะมีข่าวลือว่ามีวิญญาณ เฝ้ากลางป่าไผ่หนาทึบบ่อหินปรากฏเลือนรางในหมอกปากบ่อปกคลุมมอสเขียวรอบๆมีเศษเซรามิกแตก และเถ้าเครื่องรางที่เผาไหม้ตัวมิงคุกเข่าหยิบจดหมายที่พบเมื่อวานจากอกจดหมายมีข้อความบ่อหิน ที่ที่ข้าถูกผนึกเธอสั่นอ่านซ้ำแล้วก้มมองลงบ่อด้านล่างเมื่อสนิทมีเพียงเสียงน้ำดังเบาๆบลับบลับบลับทันใดนั้นฟองน้ำผุดขึ้นลมเย็นพัดผ่านทำให้เทียนในมือเธอดับจากก้นบ่อมีเสียงครางแผ่วราวกับเสียงชายถูกบีบคอช่วยข้าด้วยโต้มิงตกใจถอยหลังหัวใจเต้นตุ๊บพยายามตั้งสติคิดว่าคงจินตนาการแต่แล้วมือขาวซีดเหี่ยวย่น นื่นขึ้นจากบ่อจับขอบหินแน่นเธอร้องแต่เสียงติดคอขณะนั้นเสียงระฆังวัดดังครั้งที่สองราวกับดึงเธอกลับสู่ความจริงมือหายไปในไอน้ำมีเพียงสร้อยลูกปัดไม้ลอยขึ้นบนผิวน้ำตัวมิงก้มหยิบสร้อยเก่าที่สลักอักษรเล็กๆฮวานติงเธอคิดถ้าตามจดหมายวิญญาณจริงของฮวานติงถูกผนึกใต้บ่อแล้วคนที่ครองวัดมานานคือใคร ขณะคิดจากไกลมีเสียงเรียกคุ้นเคยเย็นถึงกระดูกโต้หมิงลูกทำอะไรที่นี่เธอหันไปพระวานติงยืนห่างไม่กี่ก้าวเสื้อคลุมสีน้ำตาลพลิ้วในลมแต่ใบหน้าไม่ใจดีเหมือนก่อนซี่เซียวดวงตาแดงจางราวกับฐานโต้หมิงรัก นีบซ่อนสร้อยในแขนเสื้อก้มศีรษะพูดสั่น ดาลูกแค่เดินสวดมนต์รอบวัดค่ะพระยิ้มเดินช้าๆเข้ามาลูกดีจริงแต่บางที่ไม่ควรไปโดยเฉพาะบ่อหินนี้คนที่มาที่นี่มักไม่รอดนานเสียงท่านต่ำยาวราวกับดังจากถ้ำลึกเธอรู้สึกถึงกลิ่นแปลกจากท่านกลิ่นใบไม้ และเลือดขาวหลังคืนที่บ่อหินตัวมิงเปลี่ยนไปเธอระแวดระวังกลัวแต่ถูกกระตุ้นด้วยความอยากรู้ที่ไม่อาจห้ามได้เธอรู้ว่า หลังความสงบของวัดพุทธวันคือความมืดที่น่าสะพรึงกลัวเช้าวันรุ่งขึ้นวัดมีพิธีสวดมนต์ใหญ่พุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาถวายของผลไม้ทองคอ มัมเทียนพระวานติงยังคงเป็นศูนย์กลางสายตาเสียงสวดมนต์ต่ำสง่างามดังผ่านลำโพงทำให้ทุกคนก้มศีรษะนอบน้อมมีเพียงตัวมิงที่ยืนมุมหนึ่งรู้สึกถึงลมเย็นรอบรูปปั้นพระอมิตาพุทธเมื่อทุกคนจากไปเธอแกล้งค้างทำความสะอาดในโบสถ์ลมเบาพัดผ่านทำให้เทียนบนแท่นบูชาสั่นไหวแสงสั่นสะท้อนบนรูปปั้นทำให้เธอสะดุ้ง เพราะในช่วงขณะนั้นเธอเห็นดวงตาของรูปปั้นเคลื่อนไหวเธอหลับตาเปิดออกอีกครั้งรูปปั้น ยังนิ่งแต่หัวใจเต้นแรงเธอเดินเข้าใกล้สัมผัสชั้นสีทองเบาๆเสียงเล็กๆดังราวกับโลหะกระทบกันเธอก้มลงเห็นรอยแยกเล็กๆค่า งอรูปปั้นพอให้สอดนิ้วเข้าไปด้วยมือล้วงเข้าไปเธอสัมผัสสิ่งเย็นและลื่นราวกับหนังคนเมื่อดึงออกเป็นผ้าสีน้ำตาลเก่าติดเลือดแห้งและใต้ผ้ามีกระดาษชิ้นเล็กบนกระดาษลายมือขีดเขียนสั่นข้าอยู่ในรูปปั้นนี้เขาผนึกวิญญาณข้าด้วยเครื่องรางเลือดผู้ใดเห็นขอช่วยแก้กรรมให้ข้าตัวมิงสั่นมองรูปปั้นครั้งนี้ไม่ใช่ภาพหลอนดวงตาของรูปปั้นปิดแล้วเปิดและในนั้นสะท้อนใบหน้าทุกทรมานของพระชราที่ถูกมัดด้วยเชือกสีแดงเธอร้องลั่นถอยหลังชนเทียนคว่ำเสียงดังทำให้พุทธศาสนิกชนนอกลานวิ่งเข้ามา แต่เมื่อมาถึงทุกอย่างเห็น รูปปั้นปกติมีเพียงตัวมิงหน้าซีดมือยังกำกระดาษติดเลือดเธอสงบสติซ่อนกระดาษในแขนเสื้อโกหก ดาลูกเวียนหัวข้าพระวานติงปรากฏกลางฝูงชนดวงตามองเธอด้วยความสงสัยโต้หมิงช่วงนี้ลูกดูไม่สงบมีอะไรที่ลูกคิดมากเกินไปหรือไม่ คำพูดเบาแต่ซ่อนการข่มขู่ตัวมิงก้มศีรษะไม่กล้ามองตาท่านแต่เธอรู้ว่าวิญญาณแห่งความจริงถูกขังในรูปปั้นและคนตรงหน้าเธอคือผู้แซงบวชใช้คาถางูยึดร่างวันอูลานปีนั้นวัดพุทธวันแน่นขนาดตั้งแต่เช้าพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศมาถวายของทำบุญถวายเทียนอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษไม่มีใครรู้ว่าในบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์นั้นคำสาป20 ปีกำลังถูกปลุกพระวานติงยังคงเป็นจุดสนใจเสียงท่านสงบสง่างามดังผ่านลำโพงทำให้ทุกคนก้มศีรษะนอบน้อมมีเพียงตัวมิงผู้เห็นภาพในรูปปั้นรู้ดีว่า หลังรอยยิ้มใจดีนั้นคือวิญญาณชั่วร้ายที่ซ่อนตัวตลอดเช้าเธอแอบสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของท่านบางครั้งเห็นท่านแอบหยิบของเล็กๆใส่กระเป๋าเช่นกระดาษสีแดงผมคนและธูปที่ดับเธอสงสัยว่านั่นคือเครื่องรางที่ท่านใช้ควบคุมคนเมื่อพระอาทิตย์ตกพิธีวูลานเริ่มอย่างเป็นทางการเสียงระฆังของมนต์ประสานกันสร้างบรรยากาศเคร่งขรัด เริ่มแสงเทียนส่องทั่วโบสถ์สะท้อนใบหน้าจริงจังของพระฮวานติงแต่เมื่อท่านเริ่มอ่านบทสวดอุทิศวิญญาณโต้มิงสังเกตว่าเสียงท่านไม่ใช่เสียงคนมันต่ำลึกราวกับสองคนพูดพร้อมกันคนชราคนหนุ่มคนใจดีคนชั่ว ร้ายทุกคนไม่รู้ยังก้มศีรษะสวดมนต์มีเพียงตัวมิงที่เห็นรูปปั้นพระอมิตาพุทธด้านหลังท่านสั่นเบาๆจากดวงตาของรูปปั้นมีน้ำตาสีแดงราวกับเลือดไหลลงเทียนสองข้างดับพร้อมกันอากาศในวัดเย็นเฉียบลมแรงพัดผ่านพัดกลิ่นธูปหายไปเสียงมนต์เงียบจากรูปปั้นพระดังเสียงครางโกรธแค้นยาวเขายังไม่หลุดพ้นขับไล่เขาไปช่วยวัดพุทธวันเสียงครางทำให้หลายคนตกใจเงยหน้าพระวานติงหยุดสวดใบหน้าเปลี่ยนดวงตาแดงจัดจ้องรูปปั้นพระกลเสียงเจ้ายังกล้าขัดข้าหรือคำพูดนั้นทำให้โบสถ์เงียบสนิททุกคนมองหา หน้ากันตื่นตระหนกไม่เคยเห็นพระเสียสติเช่นนี้ตัวมิงก้าวขึ้นมือถือสร้อยลูกปัดที่หยิบได้จากบ่อตะโกน ท่านไม่ใช่วานติงจริงวิญญาณจริงของท่านถูกขังในรูปปั้นนั้นฟ้าผ่าดังสนั่นไฟช็อตแล้วดับมืดโบสถ์จมในความมืดกลางความมืดนั้นทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะน่าสะพรึงกลัวของวานติงฝนเทลงรุนแรงราวกับโกรธแค้นฟ้าแปลบแสงส่องทางเต็มไปด้วยโคลนนำไปด้านหลังวัดพุทธวันตัวมิงวิ่งไปสวดมนต์มือกำสร้อยลูกปัดสลักชื่อวานติงเสียงสวดมนต์จากไกลยังดังราวกับวิญญาณนับร้อยในวัดร่วมแรงช่วยเธอถึงบ่อหินเธอเห็นพระวานติ เงินอยู่เสื้อคลุมเปื้อนโคลนและเลือดศีรษะโล้นส่องแสงในฟ้าแปลบอดวงตาแดงจัดราวกับไฟนรกลูกไม่ควรขัดข้าเสียงเขาดังผ่านฟัน ข้าอยู่ที่นี่20 ปีไม่มีใครขับไล่ข้าได้อีกร่างนี้ชื่อเสียงนี้ทุกอย่างเป็นของข้าแล้วตัวมิงถอยหลังน้ำฝนผสมน้ำตาท่านทำร้ายคนบริสุทธิ์มากมายวิญญาณมากมายถูกท่านกักขังวันนี้ข้าต้องคืนความยุติธรรมให้พวกเขาเธอยกสร้อยลูกปัดสูงอ่านดังนะโมอมิตาพุทธขอแสงเมตตาส่องสว่างให้ผู้ถูกกัก ในความมืดทันใดนั้นจากใต้บ่อแสงสีเหลืองสว่างจ้าผิวน้ำเดือดเงาขาวนับร้อยปรากฏนั่นคือวิญญาณของพุทธศาสนิกชนที่ถูกเขาทำร้ายพวกเขาคุกเข่ารอบบ่อสวดมนต์เศร้าสร้อยลมพัดแรงพัดใบไม้สร้างเสียงน่าสะพรึงกลัวราวกับเสียงร้องหวานติงร้องตะโกนโยนผงดำปากสวดคาถาควันดำลอยขึ้นกลายเป็นงูยักษ์ย้ายพุ่งไปหาตัวมิงเธอยกสร้อยลูกปัดไม้ส่องแสงจ้าทำให้งูกลายเป็นเถ้าในชั่วขณะนั้นแสงจากรูปปั้นพระในโบสถ์ส่องตรงมาที่บ่อทะลุฝนส่องร่างปลอมของเขาเขาร้องไม่ข้าเสียสละเลือดพอแล้วพวกเจ้าไม่สามารถแต่เสียงเขาถูกตัดโดยเสียงชราดังจากใต้บ่อเจ้ายึดร่างข้ามาเหยียบย่ำพุทธประตู20 ปีวันนี้ข้ากลับมาเพื่อยุติ อาชญากรรมนี้แสงสีเหลืองม้วนตัวกลายเป็นรูปร่างของพระฮวานติงจริงผอมบางใจดีดวงตาปิดในความสงบท่านมองตัวมิงพยักหน้าเบาๆลูกทำดีแล้วตอนนี้ให้ข้าท่านประสานมือสวดคาถาแสงสว่างล้อมบ่อดึงวิญญาณชั่วร้ายออกจากร่างปลอมเขาร้องโหยหวนรูปร่างบิดเบี้ยวแล้วถูกดูดลงดินในเสียงระเบิดดังหลังคืนพายุรุนแรงนั้นวัดพุทธวันเงียบสงบเช่นเคยไม่มีค้องไม่มีควันธูปมีเพียงเสียงสวดมนต์ลอยในลมร่างพระปลอมถูกพบเช้าวันรุ่งขึ้นนอนข้างบ่อหินใบหน้าซีดเขียวร่างแห้งเหี่ยวราวกับถูกดูดเลือดตัวมิงสลบเมื่อเห็นภาพนั้น เมื่อตื่นเธออยู่ที่สถานีอนามัยชุมชนตำรวจอำเภอรีบเข้ามาสืบสวนเพราะการตายแปลกประหลาดชาวบ้านลากกันมาที่วัดเล่าเรื่องคืนบูรานรูปปั้นพระร้องให้เลือดเสียงครางในลม และแสงสีเหลืองจากบ่อตำรวจตอนแรกคิดว่าเป็นเพียงข่าวลือแต่เมื่อตรวจสอบทุกอย่างเกินความเข้าใจด้านหลังโบสถ์ในห้องเล็กที่พระเคยอยู่พบอุโมงค์ลับใต้พื้นไม้ข้างในมีขวดแก้วหลายสิบขวดบรรจุงูตายกระดูกคนเล็กมือเล็บผมและเครื่องรางสีเหลืองจางทุกขวดมีชื่อคนส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนที่เคยมาวัดแล้วหายตัวไปหรือตายลึกลับใน20 ปีบนแท่นบูชาส่วน ตัวของเขามีสมุดปกหนังควายข้างในบันทึกพิธีเปลี่ยนวิญญาณผนึกวิญญาณและคาถางูควบคุมจิตใจทุกอย่างเขียนด้วยอักษรจีนโบราณผสมสัญลักษณ์แปลกสลับกับบันทึกภาษาไทยขีดเขียนต้องใช้เลือดสาวพรหมจารีผสมงู7 ปีครั้งหนึ่งเพื่อรักษาร่าง วิญญาณจริงของฮวานติงอ่อนแอลงเหลือเพียงผนึกในรูปปั้นพระตำรวจจะทำบันทึกยึดของกลางเมื่อนำขวดแก้วออกจากอุโมงค์ลมพัดแรงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเล่าว่าเมื่อหยิบสมุดขึ้นรู้สึกขนลุกและได้ยินราวกับเสียงสวดมนต์จากใต้ดินส่วนตัวมิงถูกนำไปที่สถานีเพื่อให้ปากคำเธอเล่าทุกอย่างตั้งแต่จด หมายที่พบบ่อหินถึงภาพในรูปปั้นตอนแรกไม่มีใครเชื่อแต่เมื่อตำรวจขุดพื้นที่รอบบ่อพบโครงกระดูกของพระจริงมือยังกำสร้อยลูกปัดเหมือนที่เธอเคยถือนิติเวชยืนยันโครงกระดูกฝังอย่างน้อย2 ทศวรรษและ DNA ตรงกับญาติของพระฮวานติงที่หายตัวไปลึกลับ 20 ปีก่อนเมื่อผลออกทั้งหมู่บ้านตื่นตระหนกปรากฏว่าผู้แซงบวชคือชาลามวันคังชื่อจริงเคยมีชื่อเสียงฝึกคาถาเปลี่ยนร่างหลังถูกไล่ล่าเพราะเกี่ยวข้องกับคดีหายตัวหลายคดีเขาหนีมาภาคเหนือแซงบวชแล้วยึดร่างฮวานติงเพื่อมีชีวิตต่อเมื่อรูปปั้นพระอมิตาพุทธถูกยก ออกใต้แสงไฟกระพริบทุกคนนิ่งเสียงลมผ่านหลังคาวัดราวกับเสียงครางจากยมโลกพระทิกมิงดาวชี้มือเปิดส่วนท้องรูปปั้นข้าสงสัยว่าข้างในมีสิ่งที่ไม่ใช่ของพระเสียงแกรกดังส่วนท้องถูกเปิดและทันใดนั้นกลิ่นเหม็นเน่าของสิ่งเก่าแก่ฟุ้งขึ้นข้างในไม่ใช่คัมภีร์ไม่ใช่ดอกบัวแต่เป็นถุงผ้าดำเล็กผูกด้วยด้ายแดงเปื้อนเลือดแห้งหัวหน้าตำรวจชุมชนสวมถุงมือค่อยๆแก้ปมทีละปมเมื่อถุงเปิดทุกคนสะดุ้งข้างในเป็นเครื่องรางสีเหลืองมุงสัญลักษณ์แปลกพร้อมเส้นผมยาวของผู้หญิงพร้อมกับมันคือกระดูกชิ้นเล็กห่อผ้ากำมะหยี่ พระสั่นมือสวดมนต์แล้วพูดเบาๆนี่ไม่ใช่เครื่องรางคุ้มครองนี่คือเครื่องรางย่ำยีผู้ใดถูกย่ำด้วยสิ่งนี้จะค่อยๆอ่อนแอจิตใจสับสนสุดท้ายเชื่อฟังผู้ย่ำราวกับถูกสะกด ทั้งโบสถ์เงียบสนิทคำเล่าของพุทธศาสนิกชนที่เคยถูกพระชานทองรักษาโรคด้วยน้ำมนต์ด้วยเครื่องรางพลันตรงกับความจริงหญิงชราผู้หนึ่งร้องไห้โอยลูกสาวข้าหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากท่านก็งงๆหายออกจากบ้านไปนี่เพราะท่านหรือ ตำรวจเก็บตัวอย่างเครื่องรางส่งตรวจขณะเดียวกันยังค้นห้องเล็กด้านหลังรูปปั้นพระใต้พื้นมีอุโมงค์ลับพอให้คนคลานลงไปข้างในนอก จากของทำพิธียังมีสมุดเก่าบันทึกชื่อวันเกิดและโชคชะตาของพุทธศาสนิกชนหลายสิบคนในเขตท้ายสมุดบรรทัดเขียนขีดเขียนเข้มกว่ามากเครื่องรางเข้าสู่แล้วงอกอันเป็นของข้าวิญญาณนางจะไม่หลุดพ้น คำนั้นทำให้ทีมตำรวจขนลุกคนชื่องอกอันคือเด็กสาวที่หายตัวไปลึกลับ3 ปีก่อนเคยมาวัดเพื่อบวชชั่วคราวครอบครัวเธอยังค้นหาลูกในความสิ้นหวังคืนพระจันทร์เต็มดวงเดือนเจ็ดแสงจันทร์กลมราวกับดวงตาสว่างส่องทั่วหมู่บ้านเงียบสงบที่วัดพุทธตินผู้คนนับร้อยล้นลานวัดพวกเขาไม่มาสวดมนต์แต่มาชมพิธีลาสิกขาและสารภาพของผู้แซ่งกวโช20 ปีพระชานทองหลังการสืบสวนหลายวันตำรวจรวบหลักฐานพอเครื่องรางคำให้การของผู้เสียหายและเทปบันทึกที่พระชานทองใช้มนต์สะกดพุทธศาสนิกชนแต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือผลตรวจจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในถุงเครื่องรางมี DNA ของคนส่วนใหญ่เป็นผมและเลือดผู้หญิงชานทองถูกนำออกไม่สวมเสื้อคลุมมีเพียงชุดนักโทษสีเทามือถูกใส่กุญแจเบาๆใบหน้าซูบแต่ดวงตายังมีเสน่ห์ลึกลับหัวหน้าตำรวจชุมชนถามท่านมีอะไรจะพูดกับชาวบ้านไหม ชานทองเงียบอยู่นานแล้วก้มศีรษะเสียงสั่นแต่ยังน่าสะพรึงข้าเดินผิดทางข้าศึกษาธรรม แต่ความโลภและความหลงทำให้ข้าพบคาถางูตอนแรกแค่รักษาคนต่อมาเพื่อควบคุมพวกเขาข้ากลัวเสียอำนาจจึงต้องมัดวิญญาณคนอื่นเพื่อให้พวกเขาฟังคำตลอดกาล ท่านสะอึกน้ำตาไหลพูดต่อทุกคืนข้าฝันเห็นคนที่ข้าทำร้ายกลับมาร้องไห้งอกอันก็กลับมา นางถามข้าทำไมหลอกนางเข้าวัดข้าไม่กล้ามองนางอีกชาวบ้านเงียบสนิทมีเพียงลมพัดผ่านรั้วไผ่แม่ของงอกอันร้องไห้โฮตะโกน ท่านข้าลูกข้าลูกข้าอยู่ไหนบอกมาชานทองสันเท้าคุกเข่าชี้ไปที่รูปปั้นพระอมิตาพุทธใต้เท้ารูปปั้นมีโถเท่าเล็กนั่นคือส่วนที่เหลือของงอกอันข้าขออภัย เสียงร้องโหยหวนดังขึ้นทุกคนขุดดินบังใต้เท้ารูปปั้นจริงๆมีโถดินเล็กห่อผ้าสีเหลืองตำรวจเปิดออกและผลตรวจหลังจากนั้นยืนยันว่าเป็นเถ้าของงอกอันหลังฟังคำฟ้องชานทองก้มศีรษะประสานมือข้าสมควรถูกส่งลงนรกแต่ขอให้ทุกคนสวดอุทิศให้วิญญาณที่ข้าทำร้ายอย่าให้ความแค้นตามไปชาติหน้าพระทิกมิงดาวเดินเข้าไปสวดบทสวดไถ่บาปแล้วพูดเบาๆทางบวชไม่ใช่เพื่อได้เวทมนต์แต่เพื่อชำระใจตนท่านหลงทางไกลเกินไป